สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore Mode แบบเสี่ยงตายโคตรพ่อโคตรแม่เสี่ยงตายปะเริ่มเลย Hardcore Mode กด นี่ไงเปิดมาตอนแรกก็แหลกเจ็บด้วยตอนนี้อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.20.4 นะครับรอแม่ง map โหลดก่อนกระตุกเหลือเกิน เรา Hardcore Mode เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ เราจะเล่นแบบเสี่ยงตายผมเห็นเหมืองอยู่ตรงนี้ตอนเกิดน่ามาละ โอ้โห โอ้โหเสี่ยงตายสุดๆ อู้นี่ไงแตงโมได้ละได้กินละได้ของดีละจังหวะเนี้ย เอาแตงโมมากินก่อนประทังชีวิตไปช่วงนี้ตอนนี้อยากได้เหล็กสักหนึ่งอันนะ แต่เรายังหาเหล็กไม่เจอแล้วก็ค่อยๆอุ้ยแกะสีชมพู อุ้ยหายากด้วยแกะสีชมพูสวยแล้วกูไปฆ่ามันเฉยเลย จะอยู่รอดจนถึงคืนที่3ได้หรือเปล่าครับเล่นแบบเสี่ยงตายขนาดนี้เรามันมีน้อยอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาตัดไม้กันสักหน่อยแล้วกันเนาะคนดู อีฐานนี่แหละแม่งจะเยอะตรงอีฐานนี่แหละตรงเหมืองนี้เลยโอ้ว้าว โอ้ว้าวนี่ไงแกะสีชมพูเจออีกแล้วว้าว ชมความสวยงามนิดเดียวแค่นั้นแหละมึงอ่ะไปไหนก็ไป เพื่อนมึงโดนฆ่าแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะเราจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างก่อน ไปได้เวลาลงไปข้างล่าง ไอ้เหี้ยกูตาย เลยเมื่อกี้กะจะแบบว่าโชว์เทพซะหน่อยอะเนาะแบบไปว่าปึ๊บลงวางเตียงโอ้ยเทพเลยแม่งไม่เป็นไปตามที่จินตนาการเฉยเลยตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ระหว่างรอแมปมันโหลดเราก็ตัดไม้กันไปนะ ไม่ได้มีอะไรยากเอาแล้วมึงไม่ตัดอ่ะเราจะอยู่รอดจนถึงคืนที่3ไหมเมื่อกี้นี้แม่งยังไม่ได้สักคืนเลยหรือว่าแต่คืนเลยครึ่งวันแม่งยังไม่ถึงเลยมั้งเมื่อกี้นะนี่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นครับ แจ๋วเลย รอบนี้เนี่ยมึง เจอกู อ้าว อะไรวะโอ้ยไบโอมนี้หาหมู่บ้านง่ายนะเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านกันเลยดีกว่าปะ hardcore ทั้งทีนอนอยู่เฉยเลอะเทอะไม่ได้นะนอนอยู่เฉยมันไม่ใช่แนวนะครับ hardcore mode ใครเขาเล่น safe กันนี่มันต้องงี้นี่เราเล่น <laughs> มีแต่คนเล่น safe safe มีแต่ผมเนี่ยบ้าเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กูเจอวัวกูเจอวัวแล้วเจอวัวแล้วเจอวัวแล้ววัววัวจ๋าคิดถึงจังเลยไม่จูบหน่อยนี่ นะมึงเห็นเพื่อนมึงตายไหม มึงเห็นไหม มึง แกะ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  ดาวหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม โอ้ยเก็บหมดตี้มาดิครับคือตอนนี้เรามีหนังอยู่6อันใช่ไหมโอ้6อันนี้เราสามารถทำนี่ได้เลยหมวกโอเค ใส่หมวกแล้วเยโด เราจะลงไปหาเหล็กกันในที่มืดๆแบบนี้แหละครับบอกเลยไม่กลัวแรงนั้นแหละชีวิตเนี้ย โอ้ยเจ็บ อะไรอะสีม่วงๆอะไร ขาวๆเลยเมื่อกี้นี้เห็นนะเห็นนะอยู่ไหนวะการเหล็กอีกหนึ่งอัน อยากได้เหล็กอีกหนึ่งเอ้ยอยากได้เหล็กอีกสองอันมากตอนนี้เหล็ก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  เหล็กเหล็กไปแล้วไม่สนเฮียอะไรทั้งนั้นแล้วเหล็กเหล็กเหล็ก อู้ตัน ไอสัตว์ โอ้ creeper ทำ bucket เฮ้ยเจอหมู่บ้านซะก่อนแล้วตอนนี้กูเอา Enderman ก่อนแล้วกัน มานี่ดิ เชี่ยละแมงมุมแม่งขึ้นมา เฮ้ย สวยเฮ้ยสวยจริงไอ้เหี้ยสวยจริงอ้า อ้า อ้ามึงอย่ามาหากูไอ้สัตว์ อ้าวว้าวซอยแน่ซอยแน่ไอ้ลองกูเลมซอยกูแน่มึงซอยกูหน่อยแม่ skeleton ก็มาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดกูติดกูติด ว้าวว้าว water water มาแค่นั้นแหละมา มึงมา มึงมาโอ้ ตีโคตรแรง ไปละจังหวะนี้ไปละกูจำอ้าวแล้วกูไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยน่ากลัว ผีสารนางไม้ที่ไหนเล่าตายไปซะพี่ซีนอนนอนไปเพื่อนฝันดี เดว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 หันมามองนะมีหันมามองหลับไม่สนิทนั่นน่ะก่อนที่เราจะไป Nether เราจะต้องเอา flint and steel เฮ้ยหรือว่าเราได้แล้ววะนี่ไงเราได้แล้ว เออว่ะเหล็กหนึ่งอันเนาะครับ flint and steel เอ้ยเราเอา flint and steel ครับไอ้นี่ได้เนี่ยเหล็กหนึ่งอันแม่งลืมคิดไปเลยว่ะ แม่งต้องลงไปหาในเหมืองอีก เดี๋ยวนะ ว่าไม่ต้องลงไปหาในเหมืองก็ได้ ดูสายตาช่วยอะไรแล้วเราจะถ่ายรูปกับมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน แชะ ฮะ เอียร่องกูเลม ไอ้เหี้ยมันฆ่ามันตบกูทีเดียวตาย ไม่เล่นแม่งละ